อ่ะแล้ววันนี้ก็มีไอเทมตัวใหม่นะครับ แบตเตอเลี่ยน ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับ xilda นะครับ ตอนนี้ผมอยากมาลองใช้ดูนะครับ ยี่ห้อนี้ผมไม่เคยใช้เลยนะครับ ทีนี้ผมมา unbox ก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็มีใบประกันมั้งไม่แน่ใจ น่าใช่ใบประกันนะครับ แล้วก็มีคู่มือต่างๆนะครับ นี่ที่มีก็คือตัวนี้เลย เห็นไหม อันนี้ก็คือกรอบข้างนอกนะ เขาแถมให้อันหนึ่งว่ะ อันนี้ก็น่าสนนะ มาตัวทีเด็ดเลย แบตเตอเลี่ยนนะ นี่ แบตเตอเลี่ยนตัวนี้เลย ก็ตัวเล็กดีนะ ผมคิดว่าจะใหญ่ เล็กดีนะ น่าจะคล่องมือ มือใหม่นี่ก็ซื้อมาได้นะ ซื้อแบบดีๆไว้ก่อนนะ เนี่ย ซื้อแบบนี้ไว้ก่อนเลย ผมว่าโอเค ราคาก็ไม่เกิน 3,500 ประมาณเนี้ย ที่เห็นเขาโปรโมทในเพจอะไรต่างๆนะ มา แล้วก็มีนี่เลย เห็นไหมทุกคน นี่ ขามัน ขาตั้ง เราไม่ต้องไปเสียบสายชาร์จ เสียบบนตูดมาอย่างเงี้ย ตั้งแล้ว เห็นไหม ของดี นี่ นะ โอเค แล้วในกล่องมีอะไรอีกเอ่ย มาดูซิ <laughs> นะ ในกล่องก็จะมีอะแดปเตอร์นะ มีแถมไขควงให้ด้วย อันนี้ก็โอเคนะ บางรุ่นบางยี่ห้อนะ ไม่มีแถมไขควงมาให้นะ อันนี้ทีเด็ดนะ นี่ ฟันรอง เอาตั้งแต่ ตั้งแต่เบอร์ โอ้ 0.5 มีป่ะ เฮ้ย มีนี่หว่า รุ่นนี้แถม 0.5 มาด้วยว่ะ ว่ะ รุ่นนี้ดี แม่งแถมฟันรองเบอร์ 0.5 ให้ด้วย อันนี้ไม่ได้โกหกนะเว้ย นี่จริงๆ 1.5 มิลลิเมตร ของแท้เห็นไหม 1.5 มิลนะ มีมากี่เบอร์วะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน มี 0.5 เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 1 ครึ่ง เบอร์ 3 เบอร์ 4 แล้วก็เบอร์อะไรวะ ไม่มีแล้วนะ มีแค่นี้ โอเค เราลองมาฟังเสียงกัน โอ้โห ได้ของใหม่ ได้ของใหม่แล้วมือมันสั่น แกะยังไงวะเนี่ย แกะยากจังวะ ที่เมื่อกี้แกะง่าย เธอจะแน่นไปไหน มาแล้ว อันนี้ตัวฟันรอง ฟันคือไม่ให้ฟันรองมันไปโดนอะไรนะ อันนี้ตัวครอบเฉยๆ อันนี้ถ้าอยากใช้ก็ได้ ไม่ต้องใช้ก็โยนทิ้ง อ้าว โอ้ย เสียงก็ในระดับหนึ่งนะ เสียงระดับหนึ่ง เดี๋ยวผมดูคู่มือก่อนว่าความเร็วรอบมันอยู่ที่เท่าไหร่ ความเร็วรอบเดี๋ยวนะผมก็ไม่ภาษาอังกฤษซีด้วยสิ มีภาษาไทยไอ้ยาไม่มี ภาษาไทย ความเร็วรอบ ไม่เป็นไรความเร็วรอบน่าจะไม่ต่ำนะผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า 9,000 รอบนะ รุ่นเนี้ยผมขอดูกล่องนะ แต่รุ่นนี้มันใช้อ๋อ 10,000 รอบเนี่ยตามกล่อง speed เลยนะ speed เลยเนี่ยตามกล่องเลยนะ แต่เขาบอกว่าชาร์จทีนึงเนี่ย1 ชั่วโมง ใช้ได้เกือบ2 ชั่วโมงนะ ใช้ได้เกือบ2 ชั่วโมงก็ถือว่าโอเคนะแล้วก็เขารับประกันมอเตอร์ให้ด้วย นะ โอเคก็ unbox แค่นี้นะ item ใหม่ของผมละทีเนี้ยผมใช้แต่ยี่ห้ออื่นนะผมไม่เคยใช้ยี่ห้อของxildaสักทีเลย นะโอเคขอบคุณมากบ๊ายบาย